นักศึกษาฝึกประสบการณ์
มามามาเบิ่งน้องนักศึกษานะครับฝึกประสบการณ์นะครับ
เอาจริงนะอันนี้ไม่กล้ากิน
ลูกศิษย์กวสนี่นะครับ
อันนี้ไม่กล้ากินจริงว่ะ
นะครับ มื้อนี้นะครับนี่ครับ
ได้คั่วแท้ๆอันนี้
เสียงค่ะ
อุ้ย
เป็นแม่
อีหลี
ผู้กล้วยต้องร้องนี่ครับ
ครัวนะครับ
แสบเลยครับ
นะ
คุณครูต้องลองค่ะ
กล้วยต้องร้องครับ
โอ้ยนี่ยอมมา
อุ้ยบ่บ่ยอมครับพี่หลีแซ่บ
สาวสวยซอยจุนะครับ ครับนี่นะครับสองสาวนะครับสองสาว
ชิมก่อน ชิมสะก่อน
กิน
เอาตาจบ
เอาชิมไหม
เอาตา
กินอะไร
เอาชิมชิมชิมกันชิมกัน
กินอะไรบ่ได้เด้อกินมา
เอา
ตาเขาทางไหนบ่เอาแม่
เนี่ยสมองแล้ว
ชิมชิมชิม
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ไปนั่งข้างในไป
พี่น้องหลายครับผู้จัดอะ
ออกเนี่ย
โอ้ย
ไปใส่พี่ก็เดินกินเขาเนาะ
จักกับผู้สาวทางไหนบู
ชิมตับมันบ่
ชิมตามก่อนนะครับ
เยอะแยะ
ได้เดี๋ยวบอกกูกล่องไว้รถอยู่
สดน้ำมันแดง
อืม
ตับต้นน่ะ
เดี๋ยวกูก้องอิจฉา
บ่แม่น
โอ้ครับ
พอไหนเป็นไหนพอพอหยัง บ่พอหยัง สาธิม
พอดีครับ พอดีกินครับ
พอ
เปิ้นซิมมาดูเปิ้นเปิ้นเปิ้น
พอเดียวบ่
นะซิมมาดูเพราะว่าชาว
เอาก็อีเป๊ะเนี่ยเอา
YouTube เพิ่นมาจากว่า
เปิด
เอาขมใจเนี่ยจังหน่อยมันบอกขมปานใด
เอา ตาปรุงติ
ผู้โจ
โจติเปิดร้านซะเพียง
ครับ
แซ่บค่ะ
อีเดียว
อันสองรถ
เป็นไงแซ่บปะ โอ้นะครับ
เอาซ้ำ
แซ่บค่ะ
เลยซิมทุกคนไหม
มาบอกเร็ว
นุ่มนิ่มซิมมานุ่มนิ่ม
บ่บ่ค่ะ
หืม
โอ้ยโอ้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 นี่ของเนี่ยครับนี่หนาคือโจรนะวะบ่กินดิบ่เสียครับ
ตาเหลียกมันนี่ผมบ่ปัวเด้
นะครับนี่
บ่เคยกินจักเทื่อ
เข้มเข้ม
นะครับกินเฮียแตกเลยครับ
มันบ่บ่อย่างบ่ครับบ่ขมบ่
บ่พอกิน
มา
เดี๋ยวพ่อขมบ่ครับหรือไหนเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อ
มันแซ่บอยู่
อืม
หรือต้องขมวันนี้ไหมต้องขมต้องเผ็ดวันนี้ไหม
นี่พอขวดมัน พอกระซิม
ชิมดูดิ
แมวไปพลอยมา แล้วนี่ใส่อีกเนี่ย
ใช่ไหม เรื่องพอดีแล้ว
ดีใส่อีก
มันมันขมหมดเลยครับ
เนาะ
โอ
เอาเหรอ้
นะครับ
ค่ะ
นี่นะครับเอ้า ตักกินครับ
ฝึกประสบการณ์คนลาว
ใส่เบิดใส่ผงชูรสเบิดบ่
ผมสรุปผู้กองเบรกไว้แล้ว
ผมจะรสซ้ำมันให้มันท่วมขวาไหม
สองยี่สิบบาทไหม
ท่วมขวาพอดีนะ
แม่นอยู่ครับ
ครับอืมนะครับนี่นะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้ว คนกินปวมบายานยานแต่คนกินบ่ปากนะครับนี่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 
ยะสวาคุยะสวาจะคุไอ้หลายถอครับ
โอ้เดี๋ยว ไม่ไม่
ถ้ามีมารยาทกินยังพูด
อยู่นำกันสองคนเนาะ
โอ้ก็กินพูดเดี๋ยวไม่ไม่กินน้ำเด้ พูดพูด
โอ้
เนี่ยเนี่ยกินบ่บอกอย่างมีมารยาท
โจก็บ่ไปขวน กระทะไฟฟ้าอยู่หลังบ้านเฮา
เออโอ้นี่แหละครับหากระทำให้ฟังเนาะ
ผมยังหากระทะอ้อม
กว่าให้
เพราะว่าพอดีผมคนไล่ผมกินดิบนะครับ
โอ้บ่บอกนั่นอยู่อยู่อั่นอยู่หลังบ้านพัก
ไม่บอกให้ไปอะควายแล้วไปยืมผู้ชายอยู่ได้ล่ะ
อืมนั่นบ่
บ่บอกเนาะอยู่หลังบ้านพักอย่างเดียวเลย
เออนั่นครับ
สีแดงๆเอาปลั๊กมานำเด้อ
โอเคนะครับ
นั่นแหละปัญหาคือไปยืมมาไม่มีปลั๊กนี่นะ
บ่แม่นปลั๊กหมายถึงอัน ปลั๊กเสียบมันแหมปลั๊กไฟอยู่นี่เฮาตั้งเสียบใช้ก็ได้
ขออนุญาตอ่า ขออนุญาตยุติการไลฟ์สดซ้ำนี้นะครับ ผมสิกินครับว่าสิ
ยัน กินบ่ทันหมู่
มันจะประทานคู่ไอครับ